And Bucks, if only the pass could have completed its journey. It's Son Heung-min! Son Heung-min. Son Heung-min runs full tilt down the left. Hits one!
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ ในคลิปนี้ผมขอเริ่มต้นรีวิวแพ็ค Featured Players Club Selection รอบปัจจุบันนะครับ ด้วยนักเตะปีกซ้ายของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ นักเตะหมายเลขหนึ่งของเอเชีย Son Heung-Min นั่นเองครับ ใน PES 2021 เนี่ยตำแหน่งหลักของเขาจะเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายหรือว่า LMF แล้วนะครับ ไม่ใช่ปีกซ้าย LWF เหมือนเก่าแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราทำเลเวลตันเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 93 นะครับณตำแหน่ง LMF นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจับไปยืน LWF เนี่ยจะมีค่าพลังตกลงไปที่ 91 นะครับผม มาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับผม การเติมเกมรุก 92 นะครับ การควบคุมบอล การเลี้ยงบอลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ 90 ต้นๆนะครับ จบสกอร์ finishing 94 ครับ ลูกปั่นซ้าย 86 นะครับ แล้วก็ซอนจะมีจุดเด่นที่ความเร็วครับ สปีดเวอร์ชันนี้ 96 นะครับ สปีดต้น 91 นะครับ ยิงแรง 90 นะครับผม การทรงตัวนะครับ balance 90 แล้วก็ความอึด 94 นะครับ Son Heung-Min เป็นปีกซ้ายที่ถนัดเท้าขวานะครับ แต่ว่าเขาสามารถใช้เท้าซ้ายได้ดีอีกด้วยนะครับผม เกือบจะ 100%เลยทีเดียวนะครับ ส่วนสกิลนะครับผมก็มีสกิลเต็ม max 10 สกิลนะครับผมมีสกิลความสามารถเฉพาะตัวในการครองบอล 3 สกิลนะครับ มี skill defense double touch มี cross over turn ด้วยนะครับ แล้วก็สกิลยิงไกล long range drive กับ long range shooting นะครับ จบสกอร์ท่ายาก acrobatic finishing ด้วยครับ ยิง volley ยิงจังหวะเดียว first time shot สกิลปั่นก้อย gamesmanship แล้วก็ track back นะครับผม playing style ของซอนจะเป็น roaming flank ครับ นาทีนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีคนถามว่าท่านผู้ชมคิดว่าใครเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในเอเชียนะครับผมคิดว่าร้อยทั้งร้อยก็คงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปีกซ้ายจากเกาหลีใต้ Son Heung-Min นั่นเองครับ แต่การที่เขาจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ดูประวัติของเขานะครับนี่เป็นนักเตะที่ใจสู้เอามากๆนะครับผมจากบ้านเกิดมาเล่นในลีกยุโรปนะครับทั้งต่างวัฒนธรรมนะครับต่างภาษานะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นในการค้าแข้งของเขาเนี่ยเขาไปเล่นในลีกเยอรมันนะครับผมตอนนั้นเนี่ยโอ้โหพูดภาษาเยอรมันก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้นะครับผม อันนี้ผมดูประวัติมาแล้วซึ้งมากนะครับแล้วก็นักเตะคนนี้เป็นคนที่สู้เอามากๆนะครับแต่จริงๆนะฮะท่านผู้ชมนักเตะระดับโลกทุกคนก็ต้องมีใจที่สู้นะการที่จะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ได้ ได้มาง่ายๆนะท่านผู้ชมอะไรที่มันได้มาง่ายๆเนี่ยมันมักจะไม่มีคุณค่านะครับการที่ได้อะไรมายากๆเนี่ยมันจะมีคุณค่าเสมอนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สมัยซอนฮึงมินเป็นดาวรุ่งนะครับผมตอนนั้นเขาเล่นให้กับฮัมบูร์กในเยอรมันอยู่เนี่ย มีโอกาสได้เล่นร่วมกับนักเตะระดับโลกคนหนึ่งนะครับ ก็คือรุดฟานนิสลอยนะครับ ฟานนิสลอยนี่แหละครับ เปรียบเสมือนเป็นพี่เลี้ยงนะฮะ คอยให้กำลังใจนะครับผมคอยแนะนำแนวทางนะครับผมนี่ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจของซอนฮึงมินนะครับทำให้เขาประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่น่ารักนะครับผมของซอนฮึงมินก็เลยนำมาฝากกันนะครับผม ทีนี้มาว่ากันที่ความสามารถในเกมนี้ในเวอร์ชั่นนี้ของซอนฮึงมินนะ ถ้าว่ากันตามตรงนะครับท่านผู้ชม จากใครที่ได้เคยเล่นใน PES 2020 มาเนี่ยความสามารถของซอนเนี่ย drop ลงไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมอาจจะเป็นด้วยเหตุที่นี่เป็นช่วงต้นๆของ PES 2021 ก็เป็นได้ส่วนหนึ่งนะครับผมใน PES 2020 เนี่ยมี Featured Players ของซอนบางเวอร์ชันนะครับ เมื่อทำเลเวลตันเนี่ยมีค่าพลังทะลุถึง 98 นะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ซอนมีค่าพลังสูงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนั้นโหดมากนะครับท่านผู้ชมโหดมากนะฮะแต่ว่าใช่ว่าเวอร์ชันนี้จะไม่เก่งนะฮะ ค่าพลังเนี่ย drop ลงไปฮวบฮาบเลยก็จริงนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่า pattern ของเขาเนี่ยก็ยังเน้นในเรื่องของความเร็วนะครับผมเน้นในเรื่องของการยิงไกลที่ดีนะครับ โดยเฉพาะจังหวะกระชากนะครับ จังหวะสวนกลับเนี่ยแตะแบบนี้นะฮะดูฮะขาดครับแล้วยิงดูฮะ โอ้นี่ยังเป็นอาวุธที่ยังสามารถใช้ได้ดีเสมอนะครับ อาวุธสวนกลับนะครับ แล้วก็ใช้ speed ใช้ความสามารถในการพาบอลไปกับเท้าได้ดีแบบนี้นะครับ ในชีวิตจริงเขาก็เคยทำประตูได้ในลักษณะแบบนี้ได้บ่อยครั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นประตูยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครยังจำได้เนาะ โอ้กระชากตั้งแต่แดนของตัวเองนะครับผม 4-5 คนเอาไม่อยู่อ่ะดูฮะผมก็เลยชอบที่จะเล่นสไตล์ซอนฮึงมินแบบนี้ในเกมนี้แบบนั้นนะท่านผู้ชมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันได้เป็นตัวตนของนักเตะคนนั้นจริงๆไง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาเล่นนักเตะคนไหนในเกมเนี่ยผมก็ชอบแบบเล่นให้เหมือนกับตัวจริง ๆ ของเขาอ่ะมันจะได้แบบ feeling มากนะท่านผู้ชมเราเล่นเกมฟุตบอลอ่ะเราเป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอล ชอบดูฟุตบอล ชอบเล่นเกมฟุตบอลนะครับเราก็ต้องแบบทำอะไรให้มันแบบได้อรรถรสไง เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับ ตัดเกมได้จากแดนของตัวเองนะครับ แล้วก็ฝากไว้ที่เลกิลอนนะครับ แล้วตัวเองก็วิ่งนำทางไปครับ แทงทะลุช่องครับ speed หนีลิสเจมครับ speed ไปเนี่ยนี่เป็นจังหวะของซอนเลยนะฮะท่านผู้ชมพยายามที่จะตัดเข้ามาด้านในครับ จะชงให้กับ แหมไม่ใช่แฮร์รี่เคนนะเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์นะ <laughs> ก็เลยจ่ายไม่ผ่านดู จังหวะนี้ครับตัดเข้ามาด้านในครับก็ทำได้เหมือนกันแล้วหา sprint หนีฮะแล้วยิงตูมเข้าไปเสียดายจังหวะนี้ไม่เข้ากรอบครับ โอ้โหมียกหนีดูเพื่อนร่วมทีมเนี่ยทุบพื้นเสียดายเลยฮะสวยมากดูฮะ แตะตัดอ้อมหลังแล้วยิงมาแห่จังหวะสุดท้ายยิงไม่ดีฮะ เดี๋ยวจังหวะนี้นะครับ ตัดเกมได้ฮะนี่เจอกับสเปอร์เหมือนกันครับ <laughs> แต่อ้อมเพื่อนร่วมทีมครับอินโดเบเล่แล้วยิงหวดตรงตะข่าย เนี่ยใช้ความเร็วนะครับกระชากหนีแล้วเขามีความสามารถในการยิงไกลดีต้องบอกเลยนะครับผมปีกสเปอร์ปีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซอนฮูมินหรือว่าเกเรตเบลนะครับซ้ายขวาแบบนี้เนี่ยยิงมันมากครับยิงมันมากนะครับปีกสเปอร์เนี่ยยิงมันมากทีเดียวนะครับ แล้วถ้าจะให้ดีนะครับใช้กับแผนมูรินโญ่ด้วยเนี่ยโอ้โหลงตัวทีเดียวครับหน้าเป้าเป็นเฮลิเคนนะครับแต่ว่า ID นี้ผมยังไม่มีเฮลิเคนนะครับผมก็เลยใช้เดนิสเบิร์กแคมป์แทนนะฮะ ดูครับ ฝากไว้ที่หน้าเป้าครับแล้วก็รอเขาเติมครับ speed มา speed มาครับ speed มาเจอเพื่อนร่วมทีมครับตัวที่ยกเข้าไปด้านในแล้วไม่ถึงนะฮะ การใช้ความเร็วนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ speed 99 นะครับแต่จังหวะการสับขาจังหวะการกระชากของเขาเนี่ยก็ยังเป็นจุดเด่นนะครับผมยังสามารถใช้ประโยชน์ได้ดีนะฮะท่านผู้ชม โดยเฉพาะจังหวะที่สวนกลับนะจังหวะสวนกลับแล้วบอลอยู่กับเท้าซอนนะครับผมวิ่งมันมากครับบอกเลยวิ่งมันมากกระชากมันมากแล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้ยิงไกลนะครับก็มีโอกาสลุ้นสูงฮะ แล้วที่สำคัญนะครับเป็นนักเตะตำแหน่งปีกที่มี skill acrobatic finishing ด้วยนะครับบางทีเขาก็ลุ้นไปทำประตูจากลูกโยนลูกเตะมุมด้วยนะครับดูกระโดดตีลังกา ก็เป็น skill ช่วยเหลือนะครับในการที่จะทำสกอร์ดูครับจังหวะนี้ฉกมาครับโทบี้อันเดเวเดลครับเพื่อนร่วมทีมแล้วแตะแต่งนิดนึงครับปั่นด้วยขวา ยิงพุ่งไม่ได้ก็ยิงปั่นได้ครับแตะนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ skill long range drive ครับ แตะเข้าข้างๆนะครับปล่อย speed นะครับแตะเข้าข้างๆแบบนี้แล้วยิงปั่นนะครับจังหวะยิงไปแล้วปัดลงนะครับลูกบอลจะปั่นนะครับหนีมือผู้รักษาประตูแบบนี้นะครับโอกาสเข้าสูงมากนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ถ้าหลุดไปแบบนี้โอกาสพลาดยากครับ ถ้ายิงตรงๆก็อาจจะโดนปัดได้นะครับเพราะมุมแคบนะครับเอี้ยวตัวหนีนิดนึงนะครับแล้วยิงปั่นๆจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้นะครับขึ้นเกมจากตรงกลางครับใช้ speed ไปแล้วแต่อ้อมยังไงครับจะไปทีนึงโอ้โหโดนปั๊มครับผมก็พยายามฝืนเล่นซอน ในแบบของฟอนมากเกินไปครับบางทีมันก็ เป็นข้อเสียนะครับบางทีเราฝืนเล่นจนเกินไปไงนี่ <laughs> ดูลูกนี้ ดูลูกนี้ เฮ้ยสอดขึ้นมาหม่งครับ แล้วหม่งไม่ได้บอลมันทะลักนะฮะ แล้วใช้ลูกดีดครับ ดูฮะ <laughs> หาบอลไม่เจอดีดซะเลยครับประตูงงเลย นี่นะครับอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมเราเล่นเกมเราก็อยากจะเล่นนักเตะในแบบของนักเตะนะครับใครเป็นเหมือนผมบ้างคอมเมนต์หน่อยฮะท่านผู้ชมผมเล่นนักเตะคนไหนผมก็อยากเล่นนักเตะคนนั้นในสไตล์ชีวิตจริงของเขาไงมันได้ feeling มากนะครับโดยเฉพาะเกมทำออกมาได้โอเคทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น movement ของนักเตะบางคนนะครับผมที่ทำออกมาเป็นลักษณะเฉพาะนะครับผมให้รู้ว่านี่แหละการเคลื่อนที่ของนักเตะคนนี้ในชีวิตจริงนะครับทำให้เราเล่นเกมนี้ได้อย่างมีความสุขนะครับบางทีผมก็ ไม่ค่อยสนใจเรื่องค่าพลังมากเท่าไหร่นะครับโอเคเรื่องค่าพลังเอาไว้เอาชนะคู่ต่อสู้ครับแต่ว่าความสุขเราก็ มันไม่ได้มีเรื่องของค่าพลังอย่างเดียวนะครับในการเล่นเกมนี้นะครับ บางคนหานักเตะที่ชอบนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบอลขาวบอลทองแดงบอลเงินมาร่วมทีมนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าชอบนักเตะคนนี้เป็นพิเศษนะครับ ดูจังหวะนี้ครับส่งท้ายฮะ หลุดมาแล้วทำได้ดีมากครับท่านผู้ชม นี่ค่าพลัง 93 อย่างขนาดนี้นะ เดี๋ยวในอนาคต Featured Player เวอร์ชันใหม่ก็น่าจะเก่งกว่านี้เยอะนะครับ ดูครับแตะอ้อมแล้วยิงครับ โดนขวางอยู่ข้างหน้าครับ ยิงออกแนวปั่นๆด้วยฮะ ดูมุมนี้ครับชัดเจนเลยนะฮะ speed ไปแล้วแตะอ้อมครับ แตะหักหลบหลังหักเลยนะฮะแล้วยิงปั่นๆหนีอ้อมอีกตัวหนึ่งที่ขวางอยู่ข้างหน้าครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
To rip into that defence and allow him to get into such a good position. Chelsea go first blood. And that big chance! What a save! Terrific reaction!